วันนี้เราจะมาศึกษาพุทธประวัติตอน ความหมายของพระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งจริงๆแล้วตอนพระบรมโพธิสัตว์ลงมา บังเกิดขึ้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิชื่อวิชิตาวี แต่เราจะต้อง มาศึกษาคำว่าจักรพรรดินี้ซะก่อน คำว่าพระเจ้าจักรพรรดินี่ ในความหมายที่แท้จริงนั้นต่างจาก ความเข้าใจที่ชาวโลกเอาไปใช้ ชาวโลกเอาไปใช้จะไปใช้คือถ้าใครที่ฆ่ามากหรือลุกลานประเทศนั้นประเทศนี้โดยศาสตราอาวุธมาก จะยกย่องให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่พระเจ้าจักรพรรดิที่ว่านี้นี่ ไม่ได้ใช้ศาสตราอาวุธอันใดเลย ด้วยบุญญานุภาพ อานุภาพแห่งบุญที่พระองค์ท่านได้ สั่งสมมา เรื่อยมาเลยนี่แหละซึ่งแต่ละองค์ก็สั่งสมมาไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยจึงมีหลากหลายหลายลักษณะ เนี่ยกว่าจะมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ต้องสั่งสมบุญเท่านั้น และปกครองโดยธรรม แต่ว่าเราจะพูดถึงใน อรรถกถากันก่อน นะจ๊ะในตอนนี้ อรรถกถาได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าจักรพรรดินั้น หมายถึงพระราชาผู้ยิ่งใหญ่เหนือพระราชาทั้งหลายทั้งปวง คือมีพระราชาทั่วโลกเนี่ยพระองค์เป็นอันดับหนึ่ง เป็น ราชา of ราชัน King of King คำว่าจักรพรรดิ แปลว่าผู้ยังจักให้หมุนไป ซึ่งผู้ที่จะเป็นจักรพรรดิ ต้องมีจักรแก้วไว้ครอบครองเท่านั้นจึงจะเป็นจักรพรรดิที่แท้จริง อันนี้ก็วาดรูปภาพจักรพรรดิ จักรแก้วตามที่อรรถกถาจารย์ท่านว่าไว้นะ ผู้ที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้นั้น จะต้องเคยสร้างบุญในพระพุทธศาสนามาก่อน เช่น เคยบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลก่อน ด้วยจิตที่เลื่อมใส เคยกล่าวสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก่อน ด้วยจิตที่เลื่อมใส เคยตามประทีปเป็นพุทธบูชาด้วยจิตที่เลื่อมใส เคยกั้นร่มถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลก่อนด้วยจิตที่เลื่อมใส เคยถวายสังฆทาน แด่เหล่าพระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประมุข ด้วยจิตที่เลื่อมใส เคยบูชาพระเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลก่อน ด้วยจิตที่เลื่อมใส ตัวอย่างของอานุภาพบุญ ที่เกิดจากการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตที่เลื่อมใส ที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าจักรพรรดิติโลกวิชัย คือ ในอดีตชาติ ท่านได้เคยประนมมือทั้งสองไหว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ ได้เคยถวายมหาทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า และเหล่าภิกษุสงฆ์ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้า ทำให้ชาติที่เกิดมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิติโลกวิชัย ด้วยผลบุญนั้น เพียงแค่อธิษฐานจิต นึกถึงมหาทานบารมีในกาลก่อน รัตนชาติเจ็ดประการที่มีอยู่ในอากาศ บนแผ่นดิน ก็ประมวลรวมกันมาเป็นกองรอบๆปราสาทของท่าน หรือเพียงแค่ชี้มือไปในทิศใดเนี่ยชี้ไปอย่างเงี้ย จะเป็นบนอากาศ แผ่นดินในน้ำในป่า หากปรารถนาอาหาร อาหารทิพย์ก็ปรากฏขึ้นทันที หากปรารถนาดอกไม้เสื้อผ้าเครื่องประดับสิ่งเหล่านั้นก็ปรากฏทันที นี่แม้ทำอย่างไรได้อย่างนั้น สั่งสมเอาไว้ ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ แปลกทีเดียวแล้วก็ถูกหลักวิชาหลักวิชาต้องทำอย่างนี้ ให้ไปก่อน แล้วเราจะได้ พอให้ไปมันก็แปลไปเป็นดวงบุญดวงบุญก็แปลกลับมาอีกทีในยุคนั้นอะไรเหมาะสมก็เป็นอย่างนั้น ถวายอาหารอาหารแปลเป็นดวงบุญ ดวงบุญแปลกลับมาเป็นอาหารอาหารทิพย์อาหารในเมืองมนุษย์ ถวายเสื้อผ้า เสื้อผ้าแปลเป็นดวงบุญติดอยู่ในกลางกาย จากกลางกายแปลกลับไปเป็นเสื้อผ้าที่เป็นทิพย์ลงมาในมนุษยโลกเป็นเสื้อผ้าในมนุษย์นี่มันจะแปลอย่างเงี้ย เราต้องรู้จักวิธีการเปลี่ยน หรือแม้ปรารถนาปราสาท จะให้เป็นพื้นเงิน ฝาเสาบันไดเป็นรัตนชาติใดๆ ก็สามารถเป็นได้ดั่งใจนึก พระเจ้าจักรพรรดิบางพระองค์ เช่นพระเจ้าจักรพรรดิมันทาตุราช เพียงแค่ปรบพระหัตถ์ ฝนรัตนชาติเจ็ดประการก็ตกท่วมถึงเข่า กว้างยาวสิบสองโยชน์ จะตกลงมาอย่างนุ่มเนียน ลงมานุ่ม ฝนรัตนชาติแค่ปรบมือเท่านั้นแหละ พระราชาที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเหนือปวงชนทั้งหลาย ต้องมีคุณสมบัติพิเศษ สี่ประการที่ติดมาตั้งแต่เกิด อย่างน้อยสี่ประการตั้งแต่เกิด หนึ่ง ทรงมีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผุดผ่อง ยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งปวงในโลก มาข้อที่สอง ทรงมีอายุไขยืนยาว เกินกว่ามนุษย์ทั้งหลายในโลกยุคนั้น สาม ทรงมีอาพาธน้อย มีโรคน้อย ร่างกายไม่เย็นเกินไป ไม่ร้อนเกินไป สี่ ทรงเป็นที่รัก ที่ชอบใจของเหล่าเสนาอมาตย์ และปวงประชาราษฎร์ เสมือนบิดาเป็นที่รักของบุตร และเหล่าเสนาอมาตย์กับปวงประชาราษฎร์ ก็เป็นที่โปรดปราน พอพระราชหฤทัยของพระเจ้าจักรพรรดิ เสมือนบุตรก็เป็นที่รัก ที่พอใจของบิดาเช่นกันต่างคนต่างรักกัน พ่อรักลูกลูกรักพ่ออะไรอย่างนั้น ดังนั้นเวลาที่พระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยจตุรงคเสนา จะเสด็จออกประพาสพระราชอุทยานเวลาใดหรือที่ใดก็ตาม เหล่าเสนาอำมาตย์และปวงประชาราษฎร์ จะเข้าไปเฝ้าพระองค์ แล้วก็ทูลว่า ขอเดชะ ขอพระองค์ อย่ารีบด่วนเสด็จเลย โปรด เสด็จโดยอาการที่พวกข้าพระองค์ จะได้ชื่นชมพระบุญญาบารมีนานๆเถิด ทีนี้มาดูหัวใจพระเจ้าจักรพรรดิบ้าง ทรงสั่งสารถีว่า เธอ อย่ารีบด่วนไป จงขับไปโดยอาการ ที่ฉันจะได้ชมบรรดาเหล่าเสนาอำมาตย์ และปวงประชาราษฎร์นานๆเถิด หรือเวลาพระองค์จะตรัส ทุกคนยังเงี่ยหูฟังเลย อยากฟังพระองค์ตรัสว่าอย่างไร พอฟังแล้วชื่นใจทีเดียว มีความปลื้มปิติ ต่างก็รักซึ่งกันและกัน นอกจากที่ว่าดังกล่าวแล้ว พระราชาที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้นั้นจะต้องมีวัตรปฏิบัติสิบประการคือข้อวัดปฏิบัติ จะต้องประพฤติอย่างนี้สิบประการเนี่ย หนึ่ง ทาน ทรงพระราชทานทรัพย์ที่เป็นทานวัตถุสิบประการ และทรงให้ธรรมทาน คือนอกจากให้วัตถุทานแล้วก็ยังให้ธรรมทานด้วย ให้ธรรมทานคือบอกนี่เจ้ายากจน มาชาตินี้ต้องมารับบริจาคเพราะชาติที่แล้วตนี ชาติที่แล้วตนี เพราะอยากจน อยากจนก็เลยชาติถัดมาก็เลยยากจน ยากจนเพราะเป็นคนตนี นี่คือให้ วัตถุทานแล้วก็ต้องให้ธรรมทาน สิบประการนั้นได้แก่ข้าวน้ำผ้ายานพาหนะ ดอกไม้ของหอมที่นั่งที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟ เป็นการให้เปล่าๆไม่ทรงหวังการตอบแทน ยิ่งให้และปลื้ม ทรงให้ธรรมทานประทานพระโอวาทให้ข้าราชบริวาร ตั้งอยู่ในศีลธรรม นั่นข้อที่หนึ่ง สองต้องมีศีล ทรงรักษาศีลกายวาจาใจให้เรียบร้อย ไม่ทำให้ผู้อื่นร้อนกายร้อนใจทรงมีศีลห้าทุกวันเป็นปกติ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่วันเดียว ทรงรักษาศีลแปดในวันพิเศษเช่น วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ วันที่ได้รับราชาภิเษก สาม ปริจาคะ เมื่อกี้หนึ่งทานสองศีลนี่สามปริจาคะ ทรงสละสิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นความสุขส่วนตน เพื่อประโยชน์และความสุขส่วนรวม เป็นการให้ที่ตั้งแต่ใจเพราะเป็นความสุขที่ตนจะต้องได้รับเช่นสละราชสมบัติที่จำเป็นจะต้องใช้เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ อะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมท่านจะ สละทรัพย์ สละเวลาสละทุกสิ่งทุกอย่าง สี่ อาชวะออ่างสละอาชอช้างวอแหวนสละอะ อ่านว่าอาชวะ ทรงซื่อตรงไม่คดโกงไม่หลอกตัวเอง เช่นทรงตั้งพระทัยจะรักษาอุโบสถศีลในวันพระก็ทำจริง ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง เมื่อตั้งพระทัยจะนำความเจริญสู่ชนบทก็ทรงทำจริง ขยายความเจริญไปสู่ชนบทคือให้กระจายไปทั่วประเทศทุกคนทุกแห่ง อย่าลืมว่าในยุคนั้น มีประเทศเดียวในโลกนะ ภาษาเดียว แผ่นดินเป็นผืนเดียวกันเนี่ย เป็นประเทศเดียวเนี่ย กระจายความเจริญไปทั่วหมด ห้า มัทวะมอม้าแมงกาด ทอทหารสองตัววอแหวนสระอะ อ่านว่ามัทวะ ทรงมีกิริยานุ่มนวลอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง มีความเคารพในธรรมโอนอ่อนผ่อนปรนตามเหตุผล คือเป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็อ่อนโยนนุ่มนวลไม่ใช้ พระราชอำนาจเกินไปอะไรอย่างนั้น อ่อนโยนต่อบุคคลที่ด้อยกว่าไม่แสดงอาการแข็งกระด้างให้ปรากฏ คือใครเห็นก็รักซะอย่างนี้ อ่อนน้อมเข้าไปหาสมณะ หรือพราหมณ์นักบวช ผู้มีศีลมีคุณธรรมสูงกว่าตน ต้องอ่อนน้อมเข้าไปหาผู้มีศีลมีธรรม มีคุณธรรมสูงกว่า อ่อนน้อมไปเคารพกราบไหว้บูชา หกตบะตอเต่าบอใบไม้สระอะ ตบะ ทรงกำจัดความเกียจคร้านและความเศร้าหมองเพราะอำนาจกิเลส คือไม่ขี้เกียจทำความดีหรือสั่งสมกุศลธรรม ขยันในการสั่งสมกุศลธรรม ทรงกำจัดความชั่วไม่ให้พระทัยไหลไปในอกุศลธรรมฝ่ายต่ำ เจ็ด อโกทะออ่างสระโอกอไก่ทอทงสระอะ อโกทะ ไม่ทรงพิโรธไม่ถือโกรธไม่เคืองแค้นไม่น้อยพระทัย คืออารมณ์เย็น ไม่โกรธ ทั้งๆที่มีเชื้อแห่งความโกรธ แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้ เอาความอ่อนโยนนุ่มนวลเยือกเย็นเอามาใช้ แต่ความโกรธที่มีอยู่เอาเก็บไว้ก่อนไม่เอามาใช้ ทรงให้อภัยแก่ผู้ทำผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจ ใครไม่มีเจตนาในการทำผิดก็ให้อภัย แปดอวิหิงสาออ่างวอแหวนสระอิ หอหีบสระอิงองูสอเสือสระอา อ่านว่าอวิหิงสา ไม่ทรงเบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความทุกข์ความลำบาก ทรงปกป้องรักษาให้ได้รับความปลอดภัยได้รับความร่มเย็น แต่ในยุคนั้นไม่มีภัยผ่านนะ ก็ทรงอดทนอดกลั้น ไม่ดีพระทัย เกินไปไม่เสียพระทัยเกินไป จะทำให้เสียจริยาของผู้ใหญ่ คือหนักแน่น ถึงประสบความลำบากตรากตรำจากความร้อนความหนาวจากภารกิจที่มากมาย ก็ ไม่ทรงลำบากพระทัยคืออดทนได้ แม้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็แต่เพียงร่างกาย ไม่ ทรงเศร้าหรือเสียพระทัย หรือหดหู่พระทัยอะไรต่างๆคือเฉยๆ คิดว่าความเจ็บเป็นธรรมดา แม้หากถูกโต้แย้ง ท่านก็ ใจกว้างอ่ะ ผู้ไปถูกพระทัยก็ทรงฟังเหตุผล คือเปิดใจรับ ไม่ร้อนพระทัยหรือได้รับคำสรรเสริญได้รับสิ่งที่น่ารักน่าใคร่ก็ไม่หลงเพลิดเพลิน ไม่ถูกใจก็เฉยๆรับฟัง ส่วนจะรับทำหรือรับจำหรือไม่ในอีกเรื่องหนึ่ง สรรเสริญก็ ไม่ โอ้โห แก้มแทบปริอะไรก็ไปถึงขนาดนั้นคือแย้มนิดนิด พองาม สิบ อวิโรธนะออ่างวอแหวนสระอิสระโอรอเรือทอทงนอหนูสระอะ อ่านว่าอวิโรธนะ ไม่ทรงออกนอกวิถีแห่งธรรม บำเพ็ญราชกิจโดยความเป็นธรรม ไม่ทรงลำเอียงเที่ยงตรงดุจตาชั่ง ทรงให้รางวัลแก่บุคคลผู้ควรจะได้รับรางวัล ทรงแต่งตั้งบุคคลผู้สามารถแก่ตำแหน่งนั้น เว้นขาดจากอคติ ไม่มีความลำเอียงเลย นี่คือวัตระสิบประการ หรือธรรมราชา ข้อปฏิบัติสำหรับพระราชา หรือทศพิธราชธรรม ธรรมของผู้ปกครองสิบประการ จะต้องมีอย่างนี้ พระราชาที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหลังจากที่ ประพฤติจักรวัติวัตรสิบประการแล้ว คือข้อประพฤติสำหรับพระเจ้าจักรพรรดิ พอประพฤติได้ครบทั้งสิบ บุญเก่านี่ได้ช่อง ท่านก็จะมีสมบัติสำคัญเจ็ดอย่างเกิดขึ้นตามลำดับ ที่พูดนี่ว่าตามอรรถกถาจารย์ ได้แก่หนึ่งจักรแก้ว สองช้างแก้วสามม้าแก้วสี่แก้วมณีห้านางแก้วหกขุนคลังแก้วเจ็ดขุนพลแก้ว จากแก้วประกอบด้วยดุมที่เป็นแก้วมณีสีเขียว ตรงกลางดุมเป็นเงิน มีช่องตรงกลาง มีซี่กำพันซี่เป็นรัตนะทั้งเจ็ด กงล้อด้านนอกเป็นแก้วประพานสีแดง มีรัศมีสว่างไปไกลหนึ่งโยชน์ นี่อรรถกถาจารย์ พูดแล้วก็วาดออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าอรรถกโถจารย์นี่จากแก้วจะมีลักษณะอย่างนี้ ดูอรรถกถาจารย์ใหม่ ให้ยึดอรรถกถาจารย์เป็นหลัก อรรถกโถจารย์ฟังเป็นนิยาย ในวันที่จักรแก้วปรากฏขึ้นนั้นจะเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ เพราะฉะนั้นวันที่พระจันทร์เต็มดวงเป็นวันสำคัญนะ สิบห้าค่ำเนี่ยจะเป็นวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ วันสำคัญ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบุคคลสำคัญ ที่จะรักษาศีลประพฤติธรรมหรือบรรลุธรรม หรือบังเกิดขึ้น พระราชาผู้มีบุญญาธิการนั้นได้สั่งสมมาไว้อย่างดีแล้วจะสงพระกายสนานพระเศียรแต่เช้าไปสรงน้ำสรงท่าอาบน้ำในวันขึ้นสิบห้าค่ำ จากทรงนุ่งชุดขาวผ้าสบายเฉียง พลางสาด้านซ้าย ตั้งใจสมาทานอุโบสถศีลและก็บำเพ็ญมหาทาน เสวยเสร็จแล้วก็เสด็จขึ้นสู่ปราสาทชั้นบนนั่งขัดสมาธิระลึกนึกถึงทานและศีลของตนแล้วก็เจริญสมาธิภาวนา ปฐมยามเบื้องต้นแห่งราตรีดวงจันทร์เพ็ญก็ส่องสว่างขึ้นมายังไม่สูงนักเพราะเพิ่งปฐมยาม ยามหนึ่งมีกี่ชั่วโมงจ้า
สี่ชั่วโมงครับ
ก็สี่ทุ่ม พระจันทร์วันเพ็ญพึ่งสูงไม่มากนัก จากแก้วจะปรากฏตอนนั้นแหละ นี่พระอรรถกถาจารย์นะมาที่ขอบฟ้าด้านทิศตะวันออก ส่องสว่างดังดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นมาฉะนั้น มวลมนุษย์ ที่มองไปทางทิศตะวันออกต่างก็มองเห็นชัดเจน แล้วก็พากันวิจารณ์ไปตามความคิดเห็นของตนเองว่า โอ้วันนี้ช่างอัศจรรย์จริงหนอ ดวงจันทร์ขึ้นมาสองดวง เมื่อจากแก้วนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นความสว่างก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ยินกระทั่งเสียงที่เปล่งออกมาคือเวลาเคลื่อนเสียงจะฟังไพเราะสนอโสต บางคนก็กล่าวว่า พูดอะไรเพื่อน ดวงจันทร์ที่ไหนขึ้นทีละสองดวง ที่จริงมันเป็น พระอาทิตย์ทรงกฎต่างหากหนักเข้าไปอีกว่าพระอาทิตย์ยังคืน อีกคนว่าพระจันทร์ขึ้นสองดวงอีกคนบอกเอ้ยนี่พระอาทิตย์ทรงกลดดิ อีกคนพอฟังสองคนพูดเมาขึ้นมาหัวเราะก้ากันมาเออ พวกท่านนี่จะบ้าเหรอ มีที่ไหนดวงอาทิตย์เพิ่งจะตกไป จะขึ้นมาตามพระจันทร์อย่างนี้แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้ สิ่งนั้นคือมันควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่า นั่นเป็นวิมานแก้วของผู้มีบุญต่างหากล่ะหนักเข้าไปอีก คนเยอะก็ต่างก็คุยกันไป เราจับความได้แค่สามประโยค พอก็คุยกันมันก็จะเหมือนกันหรอก ลำดับนั้นปุโรหิตของพระราชาทราบเหตุแห่งความเป็นไปทั้งหมดนี่ ปุโรหิตศึกษามาแล้ว จึงได้ขึ้นไปเบื้องบนแห่งปราสาทและกราบทูลให้พระราชาทรงทราบว่า ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะ แต่ตอนนี้กำลังจะเป็น บัดนี้ จักรแก้วได้ปรากฏขึ้นแล้วพระเจ้าข้า พระราชาก็ศึกษามาเหมือนกัน ก็รู้ว่า โอ้ เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอัญเชิญจักรแก้วขึ้นไปประดิษฐาน ประดิษฐานที่ ประตูพระนคร ไม่ได้เอาไว้ที่ในวัง คือถ้ารู้ว่าใครก็ขโมยไปไม่ได้หรอก เอาไว้ตรงนั้นเลย เห็นไหมพระทัยกว้างขนาดนั้นทีเดียว ถ้าเอาไว้ในห้องนอนไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิ อย่าลืมว่าท่าน นึกถึง พระสกนิกร มากกว่าพระองค์ จากแก้วนั้นก็จะประดิษฐานที่หน้าพระนคร ใหม่ๆประชาชนก็ตื่นเต้น ตอนหลังก็ชักชิน จะส่องสว่างยามราตรีทั่วพระนครไม่ต้องจุดประทีปโคมไฟเลย ประกอบกิจทุกอย่างด้วยแสงสว่างของจักรแก้ว ประหยัดพลังงานไปเยอะเลย แต่ถ้าใครต้องการจะพักผ่อน ไม่ปรารถนาแสงสว่างในเขตนั้น แสงสว่างจากแก้วในบริเวณนั้นจะ ลีลง เมื่อยามต้องลม จากแก้วจะเปล่งเสียงไพเราะชวนฟังทำให้เกิดเพลิดเพลิน ประดุจได้ฟังเสียงดนตรีที่บรรเลงโดยผู้ชำนาญดีแล้ว เมื่อจากแก้วเกิดขึ้นแล้วอำมาตย์ทั้งหลาย ทำโรงช้างมงคลให้สะอาด ประดับดอกไม้งดงาม เพดานก็ห้อยย้อยไปด้วยพวงดอกไม้ ปะพรมไปด้วยของหอม เพื่อจะเตรียมรับช้างแก้ว แต่แล้วก็พาเข้าไปเข้าเฝ้ากราบทูลพระราชาว่าขอพระองค์จงอธิษฐานจิตถึงช้างแก้วเถิด ก่อนอธิษฐานจิตพระราชาก็ทรงถวายมหาทานแก่นักบวชและคนเดินทาง คือทุกอย่างจะทำทานก่อน ให้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากจะได้อะไรนี่นะจงให้ไปก่อน ทำทานทำให้มันถูกหลักวิชา แล้วก็สมาทานอุโบสถศีลไม่ใช่ศีลห้าธรรมดา ศีลแปดเลย เสด็จขึ้นไปประทับนั่งระลึกนึกถึงบุญ ที่เคยทำมาเหมือนก่อนที่จักแก้วจะปรากฏ ลำดับนั้นช้างแก้วตัวประเสริฐ ถูกอานุภาพของบุญของพระราชากระตุ้นเตือน ก็มาปรากฏกายยืนอยู่ที่โรงช้างมงคลของพระราชา ปุ๊บมาเลยด้วยบุญ ตัวขาวปลอดทีเดียว ช้างแก้วพวกนี้นะจะขาวสะอาด เป็นช้างมาจาก พญาช้างตระกูลฉัตรทัน หรือพญาช้างตระกูลอุโบสถ ผิวกายจะขาวสะอาด แล้วก็ เนียนนะไม่เหมือนช้างมือมนุษย์นะ อาการสง่างาม มีปากและคอสีแดงเหมือนดวงอาทิตย์อ่อนๆปากคอสีแดงเหมือนดวงอาทิตย์อ่อนๆคือแดงละเลืองั้นนะ นี่ช้างแก้วของอรรถกถาจารย์นะ ร่างกายงดงามได้ส่วนมีเล็บและปลายงวงแดง คืออมเลือดฝาด มีฤทธิ์เหาะได้ มายืนอยู่ที่โรงช้างมงคลเอง คนเลี้ยงช้างและข้าราชบริพารเห็นช้างแก้วปรากฏขึ้นก็ดีใจ รีบไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบ พระราชาก็รีบเสด็จมาทอดพระเนตรช้างแก้วนั้น ทรงมีพระทัยผ่องใสเบิกบาน นี่ก็คือเรื่องราวตอนหนึ่ง ของ ความหมายของพระเจ้าจักรพรรดิจากอรรถกถาจารย์นะจ๊ะ